สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง CodingByAmp ในวันเสาร์ที่ สิบสอง นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ประมาณ สาม เดือนนะครับ ที่ไม่ได้สตรีมทาง Twitch แล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ในหัวข้อของวันนี้นะ เราจะมาเล่น Python Turtle นะครับ Basic นะครับ จากเว็บ Document ของ Python เองเลยนะครับ ผมเอาไปวางไว้ที่ไดได D อ่าได E แล้วกันนะ Python Project แล้วก็ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ Basic เอา Turtle เขียนยังไง Turtle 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 <coughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ก็ทางช่องยังไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ ก็สามารถที่จะ donate เข้ามาได้นะครับ ตาม Prompay นะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างคลิปนะครับ สวัสดีทั้งใน YouTube แล้วก็ Twitch นะครับ โอเค Turtle อะไร Turtle Basic ในนี้ผมจะสร้าง environment ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ M E